ธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชฌันติเตสังอุปัสส
สุทัศน์ นาคสายเจริญพรคุณมณีงามชื่น คุณโยมประภา อรุณโชคคุณจุฑามาศ สิทธิเวชขอได้เชิญเจริญพรทั้งแปดท่าน โยมสุบินศรีมหาไทยเรียนเชิญ มนต์เลยครับ อาจารย์ยอดชายมนต์เลยครับมหาพรพิษท่านพระครู มนต์ท่านพระพิษมนต์ครับ ทีนะเชิญ สุโข ท่านพระครูปริยัติธรรมวิโรจน์เจ้าอำเภอท่าใหม่วัดสามพาน ป่าเทพนิมิตรขอกราบนิมนต์ท่านพระครูปริยัติธรรมานุสิทธิ์เจ้าอำเภอเขาคิชฌกูฏรักษาการจังหวัดวัดใหม่ กราบนิมนต์พระครู สุภัทรศรีราจารย์รองเจ้าอำเภอขลุงจังหวัดวัดบ่อเวฬุวนารามกราบนิมนต์ท่านพระครูพรหมจริวัฒน์พระใหญ่ อาจารย์ผิว พร้อมไหม ครบแล้วเหรอ ลองลองบอกกูไม่ไปเขาครบแล้ว
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน
เช็คเลย
อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ก็จะพระราชทานให้แก่บิดามารดา ของ พระสมณศักดิ์ ซึ่งมีชั้น อยู่กันโดยสงบส่วน ข้าราชการแต่งชุดปกติขาวแล้วเมื่อ ถึง ทราบว่าไปอยู่ที่อำเภอหรือว่าไปอยู่ที่ศาลากลางนั้นอาจจะเป็นว่าเมื่อพระราชทานมาแล้ว ทางโดยปกติแล้วเราจะไม่ ไปขอให้ผู้ใดนอกจากของพระนะครับ จะเป็นการอ่าน อ่านประวัติ ผู้วายชน และขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า พระราชจันทโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีรักษาการเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลขอกราบอาราธนา ครับช่วยเปลี่ยนพานให้ด้วย ครับบัดนี้ท่านประธานในพิธีได้ประชุมเพลิงพระราชทานแล้ว ขอเรียนกราบนิมนต์ประธานสงฆ์นะครับวางดอกไม้ จันทร์เป็นลำดับต่อไป และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งนั้นนะครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับแรกครับ ต่อจากพระภิกษุสงฆ์แล้วขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติที่แต่งชุดปกติขาวนะครับเป็นลำดับต่อไป ต่อจากนั้น ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับทยอยกันขึ้นไปเป็นตาม
ครับไว้ล่าง ม้วนม้วนรอบไว้รอบนึง เอาตัวนู้นขึ้นมาที่ เอาไปตัวเออ เอาตัวขึ้นมา
แหมดีจริงๆ
ในนามของ ท่านพระครูวิโรจน์ธรรมานุกูล พระคุณเจ้าที่ ฝ่ายสงฆ์ ขอโมทนาบุญและขอบใจ ท่านในอำเภอเขาคิชกูฏ ท่านตรีศักดิ์ศรีมังครา ได้เป็น ประธาน ในฝ่ายฆราวาสในครั้งนี้ กูลขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว ที่ได้มาร่วม ในงานการประชุมเพลิงพระราชทานเพลิง ก็ไม่ไม่ไม่ทราบแนวทางจุดประสงค์ของ ท่านพระครูพิพิธพัฒนาการ ว่าทำไมจึงเป็นแบบนั้นนะ ถ้าไม่เป็นไรหรอกโยมนะขึ้นเขาคิชกูฏชันกว่านี้ สูงกว่านี้ คิดเสมอ บอกทุกย่างเท้าก้าวไปอย่าเผลอเลอ ให้เราภาวนาอยู่เสมอว่าใกล้ตาย เออพระคุณเจ้า เออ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  เทวดาสาธุการ ไม่ต้องสาธุแรงขนาดนั้นก็ได้ พระคุณเจ้ากำลัง วางดอกไม้ หลวงพ่อแขก ก็ขอเวลาครึ่งชั่วโมงหยุดก่อนหยุดก่อน ทีนี้ไม่มีใครแย่งแล้ว สักครู่นี้แย่งกันจะขึ้นฝนจะตกก็ไม่แย่งแล้วทีนี้ ไม่แย่งแล้ว ยังไงก็ชุดเกียร์สองก็ตีเนินเลยนะ เออ จะแย่งกันแล้วจะขึ้นไม่ได้ค่อยๆไป
เอาเหรียญหรือเปล่า เหรียญรุ่นมรณะแหละ
เอาแล้ว เอาแล้ว เออ
อาจารย์ได้เหรียญยัง แล้วอ๋อ
หายอมมานี่ดีกว่าเนี่ย
เอา
แล้ววันแรก ลื่น มันขึ้นไม่รอดอกลื่น รองเท้าไม่มีดอก
ถ้าฝนตกแล้วจะลื่น
ลื่น ผมนี่ดอกนี้อยู่
เดินกลับไปโยม ไอ้หนูวางทองทำไมไม่ขึ้นรถอ่ะ รถอยู่ไหน หนึ่ง ขึ้นด้านซ้ายลงด้านขวา เลย ขึ้นด้านซ้ายลงด้านขวาเลย เออที่มีตั้งสามหมื่นกว่าไร่ไปตกที่อื่นก่อนก็ได้ พระบรม การฉิวลงเร็วๆพระครูเดินลงให้เร็วก็เครื่องเสียง เครื่องเสียงที่โยม ได้ยินอยู่ในขณะนี้นั้นได้รับความเมตตาจากท่านพระครูพุทธบทบริบาล เจ้าวาดวัดพรวง โดยการคุมเครื่องของอาจารย์เลขาเอกชัย ขออนุโมทนาบุญกับบรรดาญาติโยมแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอโอกาสใช้เสียงนี้ แทนท่านพระครูวิโรจน์ธรรมานุกูล พร้อมทั้งน้องๆท่านพระครูวิโรจน์นั้นพยายามที่จะทักทาย นะ เด็กที่จะกูจะกลับ เขาบอกเด็กที่จะกูจะกลับก็ให้ ตรงกุฏิพระนั่นนะนะ ไปเด็กที่จะกูไป โยม โยมแดดออกแรงๆองเอา โยมถ้า ท่านพระครูพิพิธพัฒนาการ ขอประสานงาน เพราะ เดี๋ยวจะสวดหน้าไฟ สี่รูปพอ ไม่ได้สวดกันเลย เอ่อพ่อแขก ตัวเดียวกัน เข้ามา เอ่อคุณโยมเจ้าหน้าที่ จะทำพิธีประชุมเพลิง ให้สัญญาณด้วย เพราะว่า
ไอตอนขึ้นยังพอตอนลงเลย กลัวจะลง
ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเป็นคืนนี้คืนนี้คืนนี้เผาจริง เดี๋ยวคืนนี้เผาจริง สวดคืนนี้เผาจริง เออใช่ ใช่ คืนนี้เผาจริงเดี๋ยวมาสวดโยมแม่ นะพี่แขก ผมผมสวดอยู่ สวดไม่ได้ใช้ไมค์ผมสวด สวดไม่ได้ใช้ไมค์ ผมสวดไม่ได้ใช้ไมค์จริงๆ
แข็งแรงนะ โอ้ยแข็งแรงแข็งแรง ขอให้แข็งแรงแข็งแรงเอา เฮ้ยแข็งแรงแรง เอาไม่ได้สายดิวางดิวางดิเอาเอาแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ อาโยมโยมจานนี่สองศพแล้วนะยังไม่ได้สอบเนี่ย เอาตัวโยมจานนะแข็งแรง
เอาไปก่อน เด็กนักเรียนรถ ไซเรนตรงนั้นกลับหรือยังจอดตรงโน้นเขาบอก นักเรียนอีกส่วนหนึ่ง นักเรียนอีกส่วนหนึ่งยังไม่มีรถกลับ จึงจำเป็นอย่างยิ่งในหมู่ในคณะ เราไม่สามารถจะอยู่ คนเดียวได้ เราต้องมีกิจกรรม เพราะฉะนั้นการอยู่ รวมกัน ความ มีน้ำใจ เราเห็นความมีน้ำใจของท่าน เราเห็นคุณงามความดี ของแม่ฉลวยฉัตรทองประดับไว้ในโลกา ช้างม้าวัวควาย เมื่อล้มหายตายจากไปแล้ว สิ่งที่ยังเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นเขาเป็นหนังเป็นงาเป็นเล็บ บางทีบางท่านเราก็เก็บไว้ จะเห็นเขาวัวเขาเก้งที่ติดตามเสาบ้าน คุณงามความดีของแม่ฉลวย